สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ในวันพุธที่สามมกราคมนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับ ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เพราะว่าสูตรที่ลงให้ก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ในงวดก่อนนะครับ ก็มีสูตรเด่นบนสูตรเด่นล่างเข้าอยู่นะครับ มาดูสูตรแรกนะครับ สูตรวิ่งบนสูตรนี้นะครับ เข้าที่เลขห้า มันออกศูนย์ ศูนย์เก้าห้านะครับ ข้างหน้านี้หลุดนะครับ มีอยู่สูตรแถวหลังเนี่ยที่ยังเข้าอยู่นะครับ มาดูงวดใหม่นะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ก็เอาผลรางวัลในงวดที่ผ่านมานะครับคือศูนย์ เก้าห้าเจ็ดศูนย์ตั้ง สูตรนี้จะใช้หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับ บวกหน่วยบนบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ร้อยบนสองครั้งหน่วยบนนะครับ ร้อยบนสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยเลขห้า แล้วบวกสี่ บวกสี่คงที่นะครับห้าบวกสี่ได้เก้า ได้เก้า ได้ศูนย์ ฝั่งนี้จะได้ศูนย์ ได้หนึ่ง ดังนั้นตัวที่เด่นนะครับก็คืออยู่แถวหลังนี้นะครับศูนย์หนึ่ง ดังนั้นวันนี้สูตรวิ่งบน ก็จะมีศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้างหน้านี้หลุดไปเนาะเอาเฉพาะทางหลังแล้วกันนะครับ ศูนย์หนึ่งเป็นสูตรเด่น สูตรเก่านะครับ เอามาดูสูตรถัดมานะครับ เมื่อก่อนก็หลุดไปหลายสูตรเหมือนกันนะครับ สูตรนี้นะครับ เข้าที่เลขห้านะครับ ศูนย์เก้าห้า เอางวดใหม่นะครับก็เอาศูนย์เก้าห้าตั้ง สองตัวล่างเจ็ดศูนย์ วิธีการคำนวณสูตรนี้ใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับบวกสิบล่างบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง ร้อยบน หน่วยบนสิบล่างนะครับ ได้ศูนย์ บวกห้า บวกเจ็ด แล้วบวกห้า บวกห้าคงที่นะครับห้าบวกห้าได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ด ได้เจ็ดได้แปด สูตรนี้ได้เจ็ดแปดนะครับก็เอาตัวเลขวางไว้ก่อน เจ็ดแปดอาจจะมาตัวไหนนะครับมันจะเข้าหรือมันจะหลุดในงวดนี้ก็ ไม่มีใครทราบนะครับ งวดก่อนสูตรหนึ่งสองไม่มาเนาะหลุดนะสูตรนี้มาดอกศูนย์ ศูนย์เก้าห้านะครับ หมดแล้วนะครับ สูตรเด่นบนนะครับมีอยู่แค่สองสูตรนี้เท่านั้นที่ยังเดินอยู่นะครับ คราวนี้มาดูสูตรเด่นล่างสูตรเก่าครับสูตรเด่นล่างสูตรเก่านะสูตรนี้นะครับ สูตรเด่นล่างสูตรเก่าสูตรนี้ไม่เข้าเนาะ มันออก เจ็ดศูนย์นะครับ มีสูตรนี้ที่เข้านะ ก็คือเข้าที่ เลขศูนย์ มาดูงวดใหม่นะครับ เอาศูนย์ ศูนย์เก้าห้า เจ็ดศูนย์ตั้ง วิธีการคำนวณนะครับหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ สิบล่างและหน่วยล่างสองครั้ง ก็จะได้เจ็ด บวกศูนย์ บวกหก เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามสี่ห้านะครับตรงนี้ก็จะเป็น สี่ห้าหก วิ่งล่างผมเอาไว้ฝั่งนี้เนาะ วิ่งล่างสามสี่ห้า สี่ห้าหกนะชน ชนสี่กับห้านะครับ สูตรวิ่งล่างเก่าก็มีเข้าแค่ สูตรเดียวนะครับดังนั้นมันก็อาจจะไม่พอนะครับ วันนี้ก็จะลงสูตรเด่นบนสูตรใหม่ให้กับสูตรเด่นล่างครับ สูตรนี้เจ็ดแปด ผมดูสูตรนี้นะ สูตรวิ่งบนใหม่สูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรวิ่งล่างนะครับสูตรนี้ก็จะใช้หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับบวกหกคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง งวดแรกนะคำนวณได้สามสี่ และสี่ห้านะครับออก สามห้าสี่ เข้าสามเข้าสี่เข้าสี่เข้าห้านะครับ งวดถัดมาหกเจ็ดเจ็ดแปด ออก เจ็ดหกเจ็ดนะครับเจ็ดหกเจ็ดก็จะเข้าหก เข้าเจ็ด งวดถัดมาห้าหกหกเจ็ดออกเจ็ด เจ็ดแปดห้าเข้าเลขห้า เข้าเลขเจ็ดนะครับ แล้วก็งวดล่าสุดได้แปดได้เก้า เก้าศูนย์นะครับออกศูนย์ ศูนย์เก้าห้า เข้าเลขเก้าเข้าเลขเก้าเข้าเลขศูนย์นะครับแล้วก็แนวทางในงวดวันนี้นะครับ ก็เอา หลักสิบล่างหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างสองครั้งนะครับบวกกัน ก็จะได้เจ็ด บวกศูนย์ บวกหก บวกหกของที่นะครับเจ็ดหกได้สิบสาม สามสี่ สี่ห้านะครับ ในงวดนี้ก็ต้องรอดูนะว่า มันจะเข้าตัวไหนนะ วิ่งบน สามสี่ สี่ห้า อันนี้ชนสี่นะครับชนเลขสี่ที่อยู่ตรงกลางนะครับแต่บางครั้งมันอาจจะออกข้างหน้า หรือออกข้างหลังก็ได้นะครับอย่างงวดที่ออกเจ็ดแปดห้านี่นะครับ ก็มาข้างหน้ากับข้างหลังตรงกลางไม่มานะครับ ก็ลองดูเนาะนะครับ ตัวเลขก็น่าจะครบ สามสูตรแล้วล่ะ มาดูในสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่นะครับ ใช้หลักสิบบนนะครับบวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ใช้หลักสิบบนเลขสองนี่นะครับมาบวกเก้าคงที่ได้ผลลัพธ์สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ออกสี่ สาม เข้าเลขสาม เข้าเลขสี่ งวดถัดมาสี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ดออกห้า เจ็ด เข้าเลขห้า เข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด ออกแปด เจ็ด เข้าเลขเจ็ดเข้าเลขแปด งวดล่าสุดเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ออก เจ็ด ศูนย์ เข้าหัวเข้าท้ายนะครับ แล้วก็ในงวดวันนี้นะครับ ก็จะใช้หลักสิบบนเลขเก้าตรงนี้ เก้า บวกเก้า บวกเก้าคงที่นะครับเก้าบวกเก้าได้สิบแปด แปด เก้า ศูนย์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เก้า ศูนย์ หนึ่ง วันนี้ก็ต้องรอดูนะครับว่าตัวไหนนะครับจะมา งวดก่อนออกหัวออกท้ายงวดนี้ อาจจะอยู่ในสองตัวที่อยู่ตรงกลางนะครับ เก้า ศูนย์ ดังนั้นสูตรวิ่งล่างมี แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ชน ชนเก้า ศูนย์นะครับชนที่เก้ากับศูนย์ สูตรนี้ชนสี่ ห้า ดังนั้นวันนี้ในชุด ในชุดสามตัวนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เวลาจะจับชุดสองตัวนะผมว่า สูตรสาม สี่ ห้าเนี่ยน่าจะอยู่หลักร้อยนะครับ น่าจะอยู่หลักร้อยส่วนศูนย์ หนึ่งกับเจ็ด แปดเนี่ยน่าจะอยู่หลักสิบ มีสูตรอื่นอีกไหมเนี่ยผมดูก่อนแป๊บนึง สูตรนี้กับสูตรนี้มันได้สูตรเดียวกันนะครับ สูตรสาม สี่สูตรนี้นะครับก็ งวดนี้ก็อาจจะมา เลขสี่ที่อยู่ตรงกลางนะครับหรือ อาจจะเป็นเลขสามข้างหน้ากับเลขห้าข้างหลังนะครับ เดี๋ยวจะจุด จุด จะจุดตัวไหนดีนะ เดี๋ยวมาดูสูตรเด่นล่างเพิ่มอีกสักสูตรแล้วกันนะครับ สูตรวิ่งล่างสูตรนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆนะครับจะใช้หลักหน่วยบน นะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับนี่หลักหน่วยงวดที่ออกเก้า สอง สองนะครับยกเลขสองมาเป็นตัวเด่นตัวแรก ก็บวกเพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งก็จะได้สอง สาม สี่ขยับมาเป็นสาม สี่ ห้านะครับ ออก สี่ สาม เข้าเลขสามกับเลขสี่ งวดถัดมาหลักหน่วยบนก็คือเลขสี่นะครับก็จะได้สี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ด ออกห้า ห้า เจ็ดเข้าเลขห้าเข้าเลขเจ็ด งวดถัดมาหลักหน่วยบนเลขเจ็ดนะครับก็ยกมาเป็นเจ็ด แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ออก ออกแปด เจ็ด เข้าเลขแปดเลขเจ็ดเลขแปดนะครับ งวดถัดมาหลักหน่วยบนเลขห้า ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปดก็ออกเจ็ด ศูนย์ เข้าเลขเจ็ดแล้วก็แนวทางงวดวันนี้ก็หลักหน่วยบนก็ตัวเดิมนะครับเลขห้า ก็ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปดนะครับ ดังนั้นก็จะมีสูตรวิ่งล่างเพิ่มขึ้นมาก็คือห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปดสูตรนี้ ชนหก เจ็ดนะครับ แนวทางวันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายนะครับ ก็ถือว่ายากนะครับ เอามาจับชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวมันจับได้อยู่ หลายทางนะครับสี่ ห้านี้มาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เจ็ด แปดก็มาได้ทั้งหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย หรือถ้าสูตรนี้มาหลักร้อยเนี่ยนะครับมาหน่วยล่างเจ็ด แปดก็อาจจะอยู่ร้อยบนนะครับ แล้วแต่ใครชอบตัวไหนนะครับก็เลือกเอานะครับ สองตัวบนนะครับ ศูนย์นะครับ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ต้องติด ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะบางครั้ง มันอาจจะสลับกันได้นะครับ อันนี้คือชุดเด่นบนในชุดสองตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่ง วันนี้ คาดว่าน่าจะมีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ชุดสองตัวล่างนะครับ ชุดสองตัวล่าง ชุดสองตัวล่างเนี่ยผมบอกเลยว่ามันน่าจะเด่นที่เลขห้านะครับ วิ่งล่างเนี่ยนะครับ ฟันที่เลขห้า ครับ วันนี้ลาวพัฒนานะครับในชุดสองตัวล่าง ผมฟันห้านะครับ เลขห้าผมคาดว่ามันน่าจะมาวันนี้นะ อาจจะเป็นนะครับ ชุด ชุดสองตัวล่างนะครับก็มี เก้าห้า ศูนย์ห้าครับ หกห้า เจ็ดห้า มีอยู่ สี่ชุดที่จะต้องเน้นนะผมว่าถ้าห้ามานะ ใครจะเอาสี่ห้าก็ได้นะแต่ผมว่า เลขห้า มันน่าจะมา ชุดสามตัว ชุดสามตัวบนนะครับ สี่นะครับ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปดนะครับ ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่งแปดนะครับ แต่ถ้า เจ็ดแปดนะครับขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยเมื่อไหร่ ชุดรองนะครับ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์ห้านะครับ เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้านะครับ ถ้าเป็นเลขแปดก็จะเป็นแปด ศูนย์สาม แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ห้า แปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสี่ แปดหนึ่งห้านะครับ ชุดที่ ควรจะเน้นก็ควรจะตัวที่มีเลขเจ็ดนะครับ สายวิ่งนะครับก็ วิ่งบนนะครับ ศูนย์หนึ่ง วิ่งล่าง สี่ห้านะครับ สี่ห้านี่ก็คือฟันห้านะครับ ฟันห้า ก็รอดูผลคืนนี้นะครับ ชุดสองตัวล่างนี่ผมบอกได้เลยว่ามันก็ยากนะครับ คือจะเอา เก้าศูนย์ หรือ หกเจ็ด ที่จะจับคู่กับ สี่ห้า สี่ห้า นี่ผมว่ามีแน่นอนวันนี้นะครับ แต่ระหว่าง เก้าศูนย์ กับ หกเจ็ด นี้ ตอบได้ยากนะครับ ตอบได้ยาก เลือกไม่ถูกนะครับ ผมก็เลยต้องเอา มีทั้งเก้าห้า ศูนย์ห้านะครับ หกห้า เจ็ดห้านะครับ เป็นตัวเด่น อันนี้ต้องกลับด้วยนะครับ ก็กลับด้วยนะ ถ้ากลับก็จะเป็นห้าเก้า ห้าศูนย์ อันนี้หก ห้าหก ห้าเจ็ด ถ้าเจ็ดมาในตำแหน่งหลักร้อย แบบนี้ที่ขีดเส้นไว้นะครับ ก็จะเป็นชุดห้าเจ็ด แต่ถ้าห้ามาในตำแหน่งหลักร้อยก็จะเป็นชุดศูนย์ห้านะครับ ชุดนี้ ชุดนี้ ชุดนี้นะครับ สามชุดนี้คือชุดเน้นล่างนะครับ เก้าห้ามันอาจจะ ก็ต้องดูนะตัวไหนมันจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยระหว่าง สี่ห้ากับ ห้าเจ็ดนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวถ้ามี สูตรใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงให้ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ